สวัสดีครับชาว YouTube ทั้งหลายครับ วันนี้ก็มาเจอครับ หน้างานเหมาครับ หน้างานเหมา สามหมื่นสองพันบาทครับ นี่ก็กำลังเก็บงานครับ เอ่อ ตีชมกันเลยนะครับอ้าว บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ เรียบเป็นเรียบครับสวยงามเลยครับ อยู่กับ เอ็ม เก้าแปด ครับ ตัวนี้ติดเทอร์โบช่างป้อมครับ เพราะว่าผม ใส่กล่อง จับระดับให้เพิ่นครับ นี่ก็คือ วัดจาก ปลายมือผมนี่ลงมานี่ยี่สิบห้าเซนครับ ซ้ำกันเบิดทั่วไฮเลยครับ ไล่ดินขาดินมาทางพี่ครับตะกี้เป็นสองไฮครับ ขาดินมาหลายเติบครับ แต่ผมก็เก็บงานแล้วเรียบร้อยครับทางมัน หลักผมก็ตอกไว้ ให้นี่ก็ ห้าสิบหกสิบหลักอยู่ครับ กำลังถอดหลักครับ นี่ครับกันมันที่ผมเฮ็ดไว้ เสมอกันครับ เราก็แค่เก็บงานให้มันเรียบ ตัวนี้เป็นมาตรฐานครับ ก็ ใครก็สายตาแหน่จักหน่อยครับ ก็สิบ่ เก่งคือ ท่านอื่นครับท่านอื่นเพิ่น ก็สิใส่สายตาเพิ่น ประสบการณ์เพิ่นหลายเพิ่นก็เฮ็ดฝีมือครับ แต่ผมก็บ่ฝีมือครับ ฝีมือกับ พอได้ครับก็บ่มาเก่งครับ นี่ครับ นะครับที่บันไดคือตัวนี้ครับมองนิ้วมือผมนี่ ก็เสมอกันอยู่ครับ เอาซ้ำกันเบิดคู่หลักเลยครับ ให้นี่ก็ประมาณ สี่ไร่ได้ครับ สี่ไร่สองงานที่ผมจับเบิ่งเนาะ เนี่ยผมก็จะเก็บงานสไตล์ของผมครับ โอ้ผมก็ว่ามัน คักเติบอยู่ละไปครับ ก็สิบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นไปยากครับ แต่เฮียนหลังละสิบล้านเศร้าล้านมันก็ยังเอียงเนาะครับ ที่ไปขาดการ ที่ให้เป๊ะ บ่ได้ครับแต่ สูบน้ำใส่ไร่ใส่น้ำนี่ก็ยังบ่เป๊ะครับแต่ว่าก็น้ำแค่เสมอทั่วซื่อๆครับ แต่ว่าก็สิให้ น้ำขึ้นจากผิวดินประมาณสิบเซนซ้ำกันไปเบิดเปลี่ยนไปยากครับ นี่ครับให้หนึ่งให้นี่โกงย่างลายครับ ตัวนี้ก็ ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ สิเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นไปยากครับ ถ้าผู้เพิ่นเฮ็ดได้ก็สิมีอยู่หั่นล่ะครับแต่ว่าผมเฮ็ดบ่ได้หรอกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเฮ็ดได้แค่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นไปยากครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิป